สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรพีพร วะลัยพันธ์ วันนี้จะนำเสนองานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาการหาข้อมูลทางการตลาด ด้วยวิธีการสอนแบบร่วมมือร่วมใจกับแบบอภิปรายของผู้เรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาการตลาดค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ การเรียนรู้ของมนุษย์นั้นนอกจากจะรับรู้โดยทั่วไปแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากการได้รับการศึกษา การเรียนรู้ การฝึกฝน การศึกษานั้นจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแรงจูงใจเป็นตัวช่วย ทำให้เกิดพฤติกรรมการเรียนรู้และกระบวนการต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการศึกษานั้น ยึดตามพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวกับการส่งเสริม กำกับ ดูแล การศึกษาทุกระดับ ทุกประเภท และของอาชีวศึกษา ต้องยึดหลักผู้เรียนทุกคนมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเอง และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดค่ะ กระบวนการศึกษาต้องส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ ดังคำกล่าวของคณะกรรมการการศึกษาปี สองห้าหกสอง ดังนั้นการจัดการเรียนรู้แนวทางการปฏิบัติการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ครูผู้สอนจะต้องพัฒนากระบวนการเรียนการสอนที่แตกต่างไปจากเดิม มีการเตรียมสถานการณ์ให้ผู้เรียนเกิดการกระตุ้นและเรียนรู้ ผู้สอนใช้วิธีแบบเดิมๆจะทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย ผู้สอนจึงจะต้องคิดหากลวิธีที่เหมาะสมในการจัดกิจกรรม เน้นการศึกษาค้นคว้า แก้ไขปัญหาต่างๆในส่วนของการพัฒนาการศึกษาในวิชาการหาข้อมูลทางการตลาดนะคะ ปัจจุบันวิชานี้เป็นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติค่ะ และควรที่จะนำผลที่ได้จากปีที่แล้วมาวิเคราะห์ ซึ่งพบว่าวิชานี้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ เนื่องจากความยากและซับซ้อนของเนื้อหาค่ะ เช่น การออกเครื่องมือ ออกแบบเครื่องมือต่างๆ กลุ่มเป้าหมาย และการประมวลผล เพื่อนำมาสู่การแก้ปัญหา การมีทักษะในการวางแผนนะคะ ผู้วิจัยจึงมีการคิด มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาที่ให้สอดคล้องกับบริบทในแต่ละยุคสมัย ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การทำการหาข้อมูลทางการตลาด สามารถทำได้ง่ายขึ้น เนื่องจากเรามีเทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้ เราจึงมีการปรับเปลี่ยนในการเรียนให้ผู้เรียนเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อสร้างให้เกิดความสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนกับสถานการณ์ในการวางแผนที่จะหาข้อมูลทางการศึกษาค่ะ วัตถุประสงค์ทางการวิจัยนะคะ ข้อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชา การหาข้อมูลทางการตลาดโดยวิธีการสอนแบบร่วมมือร่วมใจการแบบอภิปราย ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์นะคะ แปดสิบทับแปดสิบ สอง ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยวิธีการสอนแบบร่วมมือร่วมใจค่ะ โดยใช้การก่อนเรียนและหลังเรียนและ สาม ค่ะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีผลต่อในรายวิชานี้ค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นค่ะ วิธีการสอนและความร่วมมือร่วมใจ แบบอภิปราย ตัวแปรตามค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิธีการสอนแบบร่วมมือร่วมใจกับอภิปราย ความพึงพอใจค่ะ ของนักเรียนที่มีต่อผลการเรียนนะคะ กลุ่มประชากรค่ะ ใช้นักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาการตลาดจำนวน สามสิบแปด คน กลุ่มตัวอย่างก็คือนักเรียนสาขาการตลาดห้อง สองทับหนึ่ง จำนวน สามสิบแปด คนค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่ะ วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ โดยแบบสอบถามที่สร้างขึ้นจำนวน สี่สิบ ข้อ สี่สิบ คะแนน สอง ค่ะ จัดทำแผนการสอน สี่ เรื่องค่ะ เป็นจำนวนเวลา แปด ชั่วโมง เรื่องที่หนึ่งค่ะ หลักการและกระบวนการหาข้อมูลทางการตลาด เรื่องที่สองค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทางการตลาด เรื่องที่สามค่ะ การวางแผนการดำเนินการหาข้อมูลทางการตลาด เรื่องที่สี่ค่ะ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในกระบวนการหาข้อมูลการตลาด โดยที่ในระหว่างเรียนแต่ละเรื่องจะมีการเก็บคะแนน สิบ ข้อค่ะ ทั้งหมดก็ สิบ คะแนนตามลำดับนะคะ รวมทั้งหมด สี่สิบ คะแนนค่ะ วัดผลจากแบบสัมฤทธิ์นะคะ ที่เราได้สร้างขึ้นก่อนและหลังเรียนค่ะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ก็สำรวจความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนในรายวิชานี้ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบนี้ค่ะ ผลสัมฤทธิ์นะคะ ตารางที่สำคัญเราจะมีทั้งหมด สาม ตารางนะคะ ดังดังที่เรากล่าวไว้ในวัตถุประสงค์ในการหานะคะ อันนี้คือตารางที่หนึ่งค่ะ เป็นการรวบรวมคะแนนของเด็กทั้งหมดนะคะ ตารางที่หนึ่งค่ะ พบว่าคะแนนวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียนนะคะ ก่อนเรียนค่ะ สิบเก้าจุดหกศูนย์ หลังเรียนคิดเป็น สี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็หลังเรียนค่ะ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า คิดเป็นคะแนน เก้าสิบสองจุดแปดเก้า ค่ะ มีผลสัมฤทธิ์เท่ากับ เก้าสิบสองจุดแปดเก้า นะคะ ตารางที่สองค่ะ แสดงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาหาข้อมูลการตลาดนะคะ เราก็จะแบ่งแยกออกมาเป็นหน่วยๆค่ะ ทั้งหมด สี่ หน่วยนะคะ อี หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ค่ะ อี สอง เท่ากับ เก้าสิบสองจุดแปดเก้า ค่ะ ตารางที่สามค่ะ เป็นการแสดงเปรียบเทียบผลก่อนและหลังเรียนนะคะ ซึ่งค่าออกมานะคะ ผลต่างของค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้าห้า ค่ะ ค่า เอส ที เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า ค่ะ ค่า ดี เอฟ เท่ากับ สามสิบเจ็ด ค่ะ ซิกที่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ อันนี้เป็นตารางที่สี่นะคะ ผลวิเคราะห์ความพึงพอใจค่ะของนักเรียนที่มีต่อการเรียนในรายวิชานี้ เราจะสังเกตได้ว่านะคะ มากที่สุดในนี้นะคะจะได้แก่ เด็กนะคะ ตั้งใจมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นตลอดเวลาในการเรียนค่ะ แล้วก็มากที่สุดอีกข้อหนึ่งก็คือภาพรวมของวิธีการนะคะในการอธิบายผลค่ะ เราสามารถสรุปนะคะ เป็นข้อสรุปในตารางความพึงพอใจได้ดังนี้นะคะ ความพึงพอใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองมากที่สุด เมื่อพิจารณาจะพบว่าพึงพอใจในด้าน ผู้สอนชี้แจงกิจกรรมการเรียนรู้อย่างชัดเจนนะคะ นักเรียนได้รับส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมมือร่วมใจและแสดงความคิดเห็น ภาพรวมวิธีการสอนและความร่วมมือร่วมใจทำให้บรรยากาศในการเรียนน่าสนใจมากขึ้น ส่วนที่เหลือคือความพึงพอใจในทุกๆข้อค่ะ ก็จะคะแนนลดหลั่นกันลงมานะคะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยค่ะ ครูควรมีให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ทำให้เด็กเกิดความสนใจ กระตือรือร้นในการเรียนและมีการฝึกฝนค่ะ ครูข้อสองนะคะ ครูควรมีการจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ โดยการค้นหาสื่อต่างๆ ที่หลากหลายทำให้เด็กไม่เกิดความเบื่อหน่าย ข้อเสนอแนะครั้งต่อไปนะคะ ควรมีการศึกษาข้อเสนอข้อบางข้อบกพร่องต่างๆ เกี่ยวกับการเรียนในแต่ละวิชาเพื่อมาปรับปรุงและใช้ในรายวิชานั้นๆ สองค่ะ ควรปรับใช้รายวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามกันไปด้วยค่ะ เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนมีคะแนนที่สูงขึ้นค่ะ